รีวิวที่พักในมัลดีฟที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก เริ่มที่การนั่งเครื่องบิน flight ภายในจากกรุงมาเลซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศมัลดีฟใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็มาถึงเกาะคูดูที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศ ที่นี่ชื่อ Mercure Maldives คูดู พอเครื่องลงปุ๊บเนี่ยพนักงานเขาก็จะแว้นรถกอล์ฟออกมารับเราเลย แล้วที่พักคืออยู่ติดกับสนามบินมาก นั่งรถประมาณ สาม นาทีก็ถึงแล้ว ที่นี่เป็นรีสอร์ทสี่ดาวแบบ all inclusive หมายความว่าราคาห้องพักที่เราจ่ายมา มันรวมค่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักทั้งหมด สอง แบบ ห้องนี้เรียกว่า Beach Villa เป็นวิลล่าบนชายหาดหน้าตาคล้ายๆบังกะโล ด้านในไม่เล็กไม่ใหญ่เกิน มีกระจกล้อมรอบห้องทำให้บรรยากาศดูโปร่ง ไม่อึดอัด ห้องน้ำอย่างใหญ่ มีที่อาบน้ำทั้งในและนอกห้องเลย เผื่อใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ที่ระเบียงห้องก็มีทางเดินออกไปชายหาดด้วย อารมณ์เหมือนมีชายหาดส่วนตัวเลย ส่วนห้องถัดไปชื่อ Overwater Villa เป็นห้องพักที่ยื่นออกไปในทะเล หน้าตาภายในห้องเหมือนกับ Beach Villa ทุกอย่าง ต่างแค่ห้องนี้อยู่บนทะเล แล้วก็มีบันไดส่วนตัวลงไปเล่นน้ำได้ ห้องอาหารในรีสอร์ทจะมีอยู่ สอง ที่ ที่แรกและที่หลักชื่ออลิตาเป็น